รู้หรือไม่ว่าทำไมเราถึงต้องล้างห้องเครื่องบ่อยๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าล้างห้องเครื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ล้างยากมากๆ ต่อให้ไปจ้างล้างก็ราคาแพง แต่ห้องเครื่องของเราเนี่ยถ้ามีคราบฝุ่นคราบสนิม หรือแม้กระทั่งคราบน้ำมันจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักเพราะระบายความร้อนได้ยาก ระบบทำความเย็นทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งคราบน้ำมันอาจไปเกาะตามขั้วไฟฟ้าสาเหตุของไฟฟ้าลัดวงจรในระบบรถยนต์ แต่วันนี้นะครับเราก็มีวิธีการล้างง่ายๆ เพียงแค่เราใช้ D1 Spec สเปรย์โฟมล้างห้องเครื่อง เพียงแค่ฉีดเนื้อโฟมแล้วปล่อยทิ้งไว้ โดยเนื้อโฟมจะไม่ทำลายสายไฟและระบบไฟต่างๆ ทิ้งไว้สักพักนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้าเช็ด อย่างคราบเขม่าพวกนี้นะครับเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆเลย แค่เอานิ้วถูๆก็เริ่มออกแล้ว อย่างนี้คราบเห็นไหมคราบสกปรกตรงเบ้าโช้คตรงนี้นะกลายเป็นคราบเหลืองออกมาเลย D1 Spec สเปรย์โฟมทำความสะอาดห้องเครื่องกระป๋องนี้ราคาเพียง 99 บาทเท่านั้น ใช้งานได้ 3-5 ครั้ง ประหยัดทั้งแรงและยังดีแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ